หน่อยครับ
สวัสดีครับ เด่นท่าแพศิษย์แม็กครับหรือว่าสิงห์ดำครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบเจ็ดครับ
เป็นไงมาสอบผ่านไหม
มาขาดอยู่ครับ
มาขาดเลยนะ
ครับ
เราทำมากี่โลก่อนหน้านี้
สี่โลครับ
อ่า เราซ้อมอยู่ที่ไหน
อยู่หนองจอกครับเอ่อศิษย์ครูแป้นครับ
อ่า ที่หนองจอกนี่เอง
ครับ
เป็นไงคู่ปล้ำคู่ซ้อมเยอะไหม
ได้ครับมี
มีหลายคน
ช่วยๆพี่น้องครับ
อ่า เก็บตัวมารวมๆกี่วัน
เดือนกว่า
อ่า แล้วเราล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
ชกไว้ที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนน
ชนะใครมานะ
เอ่อประกาศศึกทูหนองกี่ครับ
อ่า เออ ก็เป็นไงวันนั้นชนะด้วย
คะแนนครับ
คะแนนเป็นไงฝีมือหรือว่าลูกบู๊
ฝีมือครับ
เออ
เก็บอาวุธครับ
เออ แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับ
แล้วก้องมงคลทู
อ่า
ทูหนองกี่เหมือนเดิม
ก็คือเพื่อนร่วมค่ายเขาแหละอืม
ค่ายเดิม ครับ
แต่ยังไม่เคยเจอกัน
ไม่เคยครับ
แล้วเคยเห็นมาก่อนไหม
ไม่เคยเลย
แล้วจะวางเกมวางแผนไงดีไม่เคยเห็นเลย
รอ รอดูพรุ่งนี้ครับ แก้เกมไปแต่ละยกครับ
อ่า ครับผมคิดว่าความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ปีนี้นี่กลับมาชกได้กี่ไฟต์ละ
ได้สามสี่ไฟต์ครับ
เป็นไงสามสี่ไฟต์ที่ผ่านมา
แพ้ แพ้สองสองไฟต์ครับ
อืม แล้วก็ชนะล่าสุด
ชนะที่นี่
เออ เป็นไงก็อายุอะไรแล้วครับ
สิบห้าปีครับ
คนจังหวัด
สตูลครับ
ไปปล่อยกิโล
ห้าหกห้าเจ็ดครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกเก้าครับ
เราชกมวยทั้งหมดที่ประมาณ
สามสิบเอ็ดไฟต์ครับ
ฝากน้องที่เชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับ ขอบคุณครับอ่ะตัวไหนครับ
ครับ
ครับ
ชื่อ
ชื่อเอกลินครับ ชื่อก้องมงคลครับชื่อมวย
อืม กอม ครับ ค่าย
ค่ายสอมงคลการช่าง
ครับผม หรือว่าสิจานทูนนะ
ครับ
อ่า วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่ครับ
ชั่งร้อยสิบเจ็ดกิโลร้อยสิบเจ็ดปอนด์
ร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะ เป็นไงมาสอบครั้งแรก
ก็มาเผื่อมาเยอะอยู่ครับ
เออ ก็มาทำมาสบายเลย ขาดไปจุดสอง
ครับ
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลนะ
คุมเยอะอยู่ครับจาก
ประมาณ
ห้าสิบเก้ากว่า
ลดมาประมาณสี่โล
ประมาณนั้นครับ
กิโลนะ
สี่ห้ากิโล
สี่ห้าโลนะ ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ อยู่ที่
อ่า อยู่กับทูน้องกี่แหละครับ
อยู่ที่จังหวัด
อยู่ปทุมครับ
อยู่ปทุมค่ายอะไร อยู่ที่ค่าย
สอมงคลการช่าง
อ่ะว่างผู้ซ้อมมีใครบ้างอยู่ที่นี่
ซ้อมก็มีพี่นิวแสนชัยครับ แล้วก็ประกาศศึกครับ
ครับผม เก็บตัวได้กี่วันรวมๆแล้ว
เก็บตัวซ้อมใช่ไหมครับ
อืม เก็บ
ซ้อมสองเกือบสองเดือน
เกือบสองเดือนนะ มาเร่ง
เพิ่งกลับมาต่อย
มารู้รายการเร่งช่วงสุดท้ายนี่กี่สัปดาห์
เร่งทั้งเดือนครับ
ทั้งเดือนเลย โอ้โห อย่างนี้จะเหลือแรงไหมเนี่ย
ทำได้ครับ
เออ ก็ซ้อมมาตลอดนะ แล้วปีนี้เราได้ชกที่ไหนมั่งยัง
ปีนี้มียังเลยครับ
คือทั้งปีนี่ตั้งแต่ปีใหม่นี่ยังไม่ได้ชกเลยเหรอ เราเราหายไปไหนมา
เราเพิ่งกลับมาครับ ก็เลิกมวยไป
เลิกไปพักไป
ใช่
เลิกไปประมาณ
สี่ปีครับ
สี่ปี เรามีชื่อเดิมหรือว่าชื่อเก่านี้อยู่แล้ว
ชื่อเก่าก็ก้องสุริยาครับ
ก้องสุริยาค่ายอะไรตอนนั้น
อ่า ค่ายวีรยุทธฟาร์มครับ
อ๋อก้องสุริยาวิรุณฟาร์ม แล้วก็หายไปสี่ปี ก็ตั้งแต่ก่อนโควิดปะหรือว่าหลังโควิดนิดนึง
หลังโควิดนิดหนึ่งครับ
อ่า แล้วก็พักไปเพิ่งกลับมายังไม่ได้ต่อยเลย
ยังครับ
ภูทรก็ยังไม่ได้ชกเลย
ยังครับ
อ้าวแล้วเราคิดว่าสภาพร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
ก็ผมให้ประมาณ เจ็ดสิบ ครับ
เจ็ดสิบนะ แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับ สิงห์ดำ
ใช่ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเจอเลย
พอดี น้องในค่ายต่อยไปแล้วครับ
อ่า ก็คือน้องในค่ายเราไปต่อยกับเขาแล้วเราได้ดูไหมวันนั้น
ใช่ ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ถือว่า ใช้ พอใช้ได้ครับ แข็งเลยครับ
อืมนะเราดูวันนั้นเขามีลูกแข็งแรง
ใช่ครับ
คิดว่าพรุ่งนี้เอาอะไรไปสู้เขาดี
ครับ แรงชนแรงครับ
อ่า คิดว่าเราก็พร้อมบวกเหมือนกัน
ใช่ครับ
ก่อนจะหายไปที่เราเจอกับพวกไหนมาบ้างเนี่ย
ก่อนจะหายไปเหรอครับ
อืม
ก็ จำไม่ค่อยจะได้เท่าไรครับนาน
เอาที่ดังๆ ตอนนั้นเคยเจอใครบ้างที่ดังๆเนี่ย
ช่วงนั้นก็ผมเจอเพชรศรีนิลครับ
อ่าโอ้ตอนนี้เขาไปร้อยสี่สิบร้อยตัวใหญ่ๆหมดแล้วนะ
ครับ
เรายังไม่โตเลยหรือว่ายังไง
ตัวเท่านี้ครับ ไม่โตแล้วครับ
<laughs> เราตันตอนนี้แล้วเนาะ
ใช่ครับไม่โต
โอเคอายุอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
ครับ คนจังหวัด
คนจังหวัดศรีสะเกษครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ปรอย ๆ หกสิบ ได้ครับ
อืมห้าเก้าหกสิบเนาะพื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
อ่า ก็ไม่ค่อยเดินเท่าไรครับ แต่ก็
อืม
ได้ครับ
ก็ชิงจังหวะ ฝีมือ นอกได้ในได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะ เราสูงร้อยเท่าไหร่
สูง ร้อยหกสิบสี่ ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณกี่ไฟต์แล้วก่อนหน้านู้นเนี่ย
สามสิบเก้า ไฟต์ครับ รวมทั้งหมด
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์วันพรุ่งนี้หนะครับ พรุ่งนี้ว่าไง
อ่า พรุ่งนี้ก็ขอกำลังใจหน่อยครับ
อืม กลับมาครั้งแรก
ใช่ครับ
คิดว่าจะเดินยกไหนหรือว่าไม่เดิน ชิงจังหวะเอา
แล้วแต่สถานการณ์ครับ
โอเค เดี๋ยวบรรยากาศบรรยากาศเนาะ โอเค ขอบคุณครับ